Respin Respin อีกแล้ว แล้วก็ respin กันเข้าไปนะครับผม
พ่อบ้านหูแมว
ก่อนอื่นให้กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับพ่อบ้านหูแมวอีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้นะฮะเย้ปรบมือปรบมือฮะปรบมือก่อนฮะอ่าโอเคฮะ อี พี นี้ฮะอยู่กันกับ อี พี ที่สามแล้วนะครับผม อี พี นี้ฮะพ่อบ้านนะครับผมจะพาเพื่อนๆฮะไปเดทฮะผมจะไปเดทนะครับผมที่ร้านขนมหวานนะครับผมร้านขนมหวานฮะไปดูว่าน้องเขาเนี่ยจะอ่าจะเสิร์ฟขนมหวานให้ผมเป็นยังไงนะฮะ จะน่ารักแค่ไหนนะอ่าเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นฮะพ่อบ้านอยากจะขอขอบคุณนะครับผมอ่า เอ็ม เอ็ม แปดแปด Up นะครับผมที่ทำให้พ่อบ้านฮะเป็นลูกค้าแบบ วี ไอ พี เลยฮะหลังจากทำคลิปมา สองสาม คลิปนะฮะดีใจด้วยเย้นะฮะอ่ะได้เวลาแล้วครับผมพ่อบ้านต้องไปเดทแล้วฮะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม
A few moments later.
อ่าตอนนี้ฮะพ่อบ้านก็อยู่กับน้องมิกิแล้วฮะผมอยู่ในร้านแล้วนะจ๊ะร้านขนมหวานเหมือนเดิมนะฮะน้องมิกิจ้าเสิร์ฟเค้กให้พ่อบ้านหน่อยครับอ่าแอบมาหลายครั้งแล้วนะฮะน้องมิกินี่น่ารักมากๆเลยฮะโอ้แต่น้องฮะยังไม่เสิร์ฟขนมให้เลยมาแล้วฮะพูดถึงก็มาเลยครับผมจัดมาคำแรกเบาๆนะครับผมอ่าอยากได้คำว่ารักเธอจังเลยโอ้โหมาถึงก็ให้เลยนะครับผมสองแถวฮะสองคำครับน่ารักมุงมิงนะฮะจัดไปจ้าอ่าฮะโอ้ยยังไม่ทันขาดคำได้อีกแล้วครับผมกรุบกริบครับกรุบกริบครับลองท้องไปก่อนนะค่อยๆกินนะคะน้องมิกิฮะน่ารักมากครับผมสีชมพูครับผมอ่าให้เวลาน้องเตรียมขนมนิดนึงฮะผมให้เวลาทางร้านเตรียมขนมนิดนึงฮะระหว่างนี้ก็ take time ฮะค่อยๆนั่งคุยกับน้องมิกิไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้อยู่กันนานๆนะ <laughs> เขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อยไปไปฮะค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับอ่าว่าแต่นานนานไปแล้วนะน้องมิกกี้พ่อบ้านขอหน่อยสิขอเค้กหน่อยอื้อหือน่ารักจริงเลยอ่ะขอได้ดังใจฮะได้กี่คำเนี่ยโอ้โหหนึ่งคำครับผมสองคำสามคำอื้อหือน่ารักฮะอ่าฮะแต่เรายังไม่อิ่มฮะเรายังใช้เวลากับน้องไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆ take time พูดถึงบอกว่าไม่อิ่มน้องมิกกี้ก็จัดเค้ก respin ให้หนึ่งรอบนะครับผมอ่าแล้วก็ได้ไปสองแถวนะครับผมเบาๆฮะเบาๆฮะค่อยๆไปนะนี่โอ้ยสามสามสิสามแถวสามแถวน่ารักน่ารัก อ่า หมุนไปอีกครับ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ ได้ไหมเอ่ย โอ้ ยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ เอ้า พอบ่นว่ายังไม่ได้ก็ได้อีกแล้วฮะ รีสปินฮะ เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็จัดมาอีก โอ้โห กี่แถวเนี่ย พ่อบ้านนับไม่หมดฮะ ตาลาย <laughs> ไม่ว่าตาลายว่าน้องน่ารัก หรือว่าตาลายเพราะว่าเค้กที่น้องเสิร์ฟนะจ๊ะ แหม เค้กก็น่ารักพอกันเลยฮะ ได้หลายแถวเลยฮะ เยี่ยมไปเลย จัดไปฮะ ยังไม่อิ่มนะครับผม อืม ขนมร้านนี้นี่อร่อยจริงๆเลยนะ ให้ตายสิ เด็กเสิร์ฟก็น่ารักจริงๆฮะ น้องมิกิของเราฮะ ขยันมาเสิร์ฟให้เราตลอดเวลาเลยฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้องจะ อืม เริ่มเริ่มไม่ค่อยเสิร์ฟละ <laughs> เริ่มไม่ค่อยเสิร์ฟละ เอ๊ย ยังไงยังไงนะ รอนานแล้วนะ ยังไม่ได้เลยนะ อือหือ นี่ฮะ น้องไม่ให้เรารอนานนะครับผม อดกลั้นในใจไว้สักแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวน้องก็เอาขนมมาเสิร์ฟนะครับผม นี่ฮะ หลายแถวอะ แถวแบบบึ้มบึ้มฮะ บึ้ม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 นะ อ่า แต่พ่อบ้านก็เหมือนจะครึ่งท้องแล้วฮะ ยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ฮะ อยากได้อีกนิดนึงอะ อยาก อยากจะใช้เวลากับน้องมิกกี้ เอ้า น้องมิกกี้บอกอยากใช้เวลาด้วยกันเหรอ ขอเค้กไปเลยจ้า เอาเค้กไปเลย รีสปินนะ เอาเค้กไปอีกจ้า เอาเค้กไปอีก อื้อหือ อิ่มอิ่มจุกจุกฮะ แบบนี้ พ่อบ้านชอบมากนะครับผม หมุนหมุนหมุนฮะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆฮะ ตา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  ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ฮะ โอ้ยดูเวลาก็ใกล้เย็นแล้วนะฮะ พ่อบ้านอยู่กันมาทั้งวัน แต่เค้กแค่นี้พ่อบ้านยังไม่พออ่ะ พ่อบ้านจะกลับบ้านแล้วอ่ะ น้องมิกกี้ขอเค้กอีกหน่อยหนึ่งนะ ยังไม่ออกมานะครับผม เราก็นั่งรอเค้กไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ อีกสักคำสองคำเดี๋ยวพ่อบ้านกลับบ้านแล้วฮะ ครับสองอีกสักคำสองคำนะ นิดนึงนะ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  อีกนิดนึงนะ อืม ให้มาแล้วคำหนึ่งนะ ขออีกคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอแบบจัดใหญ่จัดเต็มได้ไหมอ่ะ ขอจัดหนัก อืม ให้มาแล้วครับ โอ้โห ขอปั๊บก็ได้ปุ๊บฮะ โอ้โห พุ่งแบบกระฉูดกระฉูดฮะ รีสปิน จัดไปอีก ขออีก อือหือ นี่แหละฮะ อิ่มแน่นอนครับรอบนี้ พอแล้วฮะ วันนี้กินขนมอร่อยๆกลับบ้านฮะ ไม่คิดมากนะครับผม อ้าวโห จัดไปฮะ รอบนี้ได้เยอะจริงๆฮะ เดี๋ยวพ่อบ้านขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันที่บ้านฮะ <laughs> กว่าจะกลับบ้านฮะ ก็เย็นย่ำค่ำมืดเลยนะครับผมแหใช้เวลาเดทกับน้องมิกิไปทั้งวันเลยนะ <laughs> ปรบมือฮะปรบมือฮะ พามาดูชีวิตส่วนตัวของพ่อบ้านนะครับผมเย็นย่ำค่ำมืดแล้วฮะวันนี้นะครับผม อ่าสไตล์การเล่นของน้องมิกกี้นี่จะเป็นการ respin บ่อยๆนะ ไม่เน้นแจ็คพอตใหญ่นะครับผมเน้น respin ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าใครมีตังก็ลองไปเดทกับน้องมิกิดูนะครับผมส่วนวันนี้ฮะพ่อบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมืดแล้วฮะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า